ทางด้านของทหารพรานจับมือภาครัฐจิตอาสาภาคประชาชนค่ะร่วมกันฟื้นฟูป่าต้นน้ำซ่อมฝายนะคะเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า จัดกำลังพลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงคณะครูเด็กนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงสาขาบ้านห้วยแห้งและประชาชนจิตอาสาช่วยกันค่ะในการดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงฝายชะลอน้ำที่ชำรุดให้สามารถใช้งานได้สำหรับการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งตามโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของชุมชนด้านการเกษตรและสร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่านะคะณลำห้วยบ้านห้วยแห้งหมู่ที่เก้าบ้านห้วยแห้งตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยใช้กระสอบทราย หนึ่งพัน ใบค่ะมาช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อให้ประชาชนบ้านห้วยแห้ง หกสิบ หลังคาเรือนพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ได้รับประโยชน์จากการซ่อมแซมปรับปรุงฝายชะลอน้ำแห่งนี้จะได้ไม่แห้งเหมือนกับชื่อหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ